สวัสดีค่ะมื้อนี้พามา สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาเบิ่งสวนกำนันพันล้านว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ อันนี้ผักกะแยง สวัสดีค่ะมื้อนี้พามา สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาเบิ่งสวนกำนันพันล้านว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ อันนี้ผักกะแยง อันนี้ ผักแพรวผักกะแยงเพิ่นปลูกหยังแหน่หลายอย่าง สวนไผ่ อันผักขึ้นฉ่าย ตะไคร้หอม พามาชมสวนกำนันพันล้าน อันนี้ต้นหอม อันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังน้อ
เอ้า โอ้ กำลังตักผักตัดผักแป้นขาวค่ะ นี่ล่ะ
เฮ็ดจั่งใดมันค่อยเป็นผักแป้นขาว
อืมเฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่งผักแป้นธรรมดาผักแป้นกุ้ยช่ายเนาะมันสิเป็นสีเขียวกินกับผัดไทยก็แล้วแต่หรือไปคั่นส้มก็แล้วแต่เฮาอยากกินสีขาวบัดนี้ มันราคาแพงเฮ็ดจั่งใดเฮาค่อยสิได้กิน เฮาก็ลองนี่ละก็บอกไม้ไผ่แหน่ กระถาง กระถางพวกนี้นำ งุ่มลงไว้งุ่มมันแล้วก็ อยู่เฮาตัด ตัดจังซี่เด้ ตัดสั้นๆจังซี่เฮาก็งุ่มลงเลย งุ่มแล้วแล้วจักสิบมื้อ เฮาก็หดน้ำทั่วไปอิหยังเนี่ยเฮาก็มันก็เฮาก็มาเปิดเบิ่งมันก็ได้มื้อนี้ก็ครบสิบมื้อแล้ว สิไปเฮ็ดนี่ล่ะค่ะมื้อนี้
เอาไปเฮ็ดเมนูหยังน้อนี่จ้า
ผัด กุ้ยช่ายน้ำมันหอยผักแป้นบ้านเฮานี่ละ หากินง่ายๆนี่ก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งได้นี่ ผักทุกอย่างมีวิตามินหมด
ใครสนใจแวะมาชมได้เด้อจ้า สวนกำนันพันล้านอยู่โพนสูง ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ ปลูกหยังแหน่ <coughs> มีต้นบักนาว ดอกบานชื่นดอกไม้ หน่วยผักนาวสวยค่ะ
ไปเข้าไปเก็บผักกันจอง
ปะ
เก็บผักกันจองต่
มากอกน้ำ
อยายยาย ยายมาเบิ่งบักบวบ จะเบิ่งบักบวบกำนั่น ทั้งยาวทั้งใหญ่ มันสีหัวท้ายเสมอกันเด้ส่งกระบอก นี่เป็นที่ต้องการของตลาดพ่อ หวานหวานเวลาเขาลวก นี่มาเบิง มันญี่ปุ่นนะคะผู้ใดบ่มีบ่มีพื้นที่ที่สิปลูก อันนี้ก็ซื้อมากินคือกันซื้อมาแล้วว่ามีหม่องสิสิปลูกสินี่บ่รู้เฮ็ดจังได ก็เลยมาถิ่มลงสิแล้วเอาใบไม้ปกมันเอาขี้ดินมาใส่แหนงหน่อย มาเบิงหัวมาเบิงหัวมันนี่ เห็นบ่กำลังลงหัว นี่ก็วิธีหนึ่งว่าต้องไปหาพื้นที่มากมายหลายปานนั้นดอก กำลังลงหัว สำหรับคนบ่มีพื้นที่ปลูก น้ำเต้า น้ำเต้านี่ก็มีดีอยู่เด้ อ๋อมันมีมันมีเรื่องเล่าว่าแบบน้ำเต้านี่มันเป็นแบบ เป็นแนวอหย่างที่แบบว่าให้เฮาอยู่คือคือคล้ายๆว่าน้ำโชคน้ำน้ำโชคลาภ ถ้ามีแขนไว้ติดไว้อยู่เฮือนเนี่ย มันเสีย มันมีสีสุขบ่มันมีสีสุขมันสิเอ่อสุขภาพแน่ อุ้ยพ่อหลับปะวะ <laughs> พ่อละ ผู้ใดผู้ใดเคยเห็นดอกอันนั้นบ่เอามาก มาขจร เขาเอิ้นหมากหยังฮื้อบ้านเฮาเฮ้อ นี่นี่นี่ เนี่ยหมากขจรหมาก
เอาเป็นสิบ่
อืม บ้านเฮาเขาเอิ้นหมากหยังล่ะบ่รู้คือกัน
ก็สิบ่ว่าขจรนั่นบ่
บ่แม่นเด้ หมากหมากหยังวะ คือสิออกอะแต่บ่ออก
อัน อันนี้มาคูนแต่ว่ามาออกอยู่โพอยู่เขี้ยมากระทกลก
บ่เด้มาคูนนี่เขาก็บอกว่าคำคูน ภาษาลาวภาษาไทยก็เขาก็เอิ้นคูนอยู่คือเก่าเฮ็ดจังไดมันก็คูนเฮาก็เลยจำเป็นต้องมีมีน้ำเต้าแน่มีหมากคูนแน่ ให้มันคำมันคูน
ไปไปเก็บผัก
เก็บผักกันจองอีกแล้วติ โอ้ย
ตัว ตลาดต้องการเด้
บ่หรอก เอาบ่ได้เอาแนวมาใส่เนาะ พุ่นอันนั้นแห้งยาวแห้งใหญ่ค่ะ น่ะไอ้สี่ผักกาดดอก เฮาสิไปหาแต่ซื้อหยังขี้ไร่ก็กินของเฮานี่ล่ะงามก็กินของเฮานี่ล่ะเฮาก็บ่ได้ซื้อ ลงเก็บกันจองอีกกันอา บ่แล้วง่ายดอกมื้อนี้ ถ้าจะเขากล่องเนาะ